นี่แหละครับ เจอแล้วครับ ผักหวาน ผักหวานป่าของแท้ นี่นะ นี่ก็โดนไฟ โดนไฟเผา ก็เพื่อความอยู่รอด เขาก็จะแตกใบออกมาฮะ ชาวบ้านเขาก็จะเด็ดนะครับ เด็ดเอาไปทำ เอาไว้กินไว้ขายกันนะครับเนี่ย นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับ นี่นะฮะ นี่ก็มีรอยโดนเด็ดไปแล้ว ก็จะมีชาวบ้านที่เขาหาของป่าเนาะ ก็ยังชีพกัน แต่ก็ต้องเผาอะ อันนี้ก็ไม่อยากจะโดนดราม่านะครับ ตรงนี้ถ้าที่ผมเห็นก็จะมีสามกอแล้ว นี่ นี่ อันนี้ นี่ครับ นี่ นี่อีกต้นหนึ่ง โอ้ย โอ้ย นี่ฮะ นี่ต้นใหญ่ เอ๊ะ จริงๆ ผมเด็ดไปนี่ก็พอกินนะเนี่ย เออ อ่ะ เห็นว่าใหญ่แล้ว ตรงนี้ใหญ่กว่า นี่ เจอมา เจอใหม่ เจอใหม่ โอ้ ต้นเบ้อเร่อเลย โอ้ นี่ครับ ต้นเบ้อเร่อเลย เออ เห็นไหมฮะ นี่ นี่ต้นใหญ่เลยครับ นี่ต้นนี้ นู่นก็มีนะ นู่นก็ใช่ครับ แต่ว่ามันไกล ผมไม่เดินแล้วนะ โอ้ นู่นอีกครับ นู่น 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 นู่นอีก